เฮ้ย มันไม่ได้อัด arknight นานแล้วอะ <laughs> ก็ลงลงไว้แล้วกัน ใครเอ่อจะจะได้มาเออสนทนากันได้ หรือมาถามไทย ถามไทยปรึกษาได้หมดเลยนะจ๊ะ โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม PetchShowOff และนี่ก็คือเกม Ark Arknights ด็อกเตอร์ซุกี้แห้งนะครับผม ตอนนี้ก็ยังกินซุกี้แห้ง อยู่กับแองจี้ บอกเลยเธอนั้นนะเธอน่ะ lovely <laughs> อ่ะ ก็ช่วงนี้ Contingency Contract มาแล้วนะครับ หรือเรียกกันแบบบ้านๆว่า ซี ซี นั่นเอง ก็วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เนาะ อีกสี่ไอ้ยี่สิบนาทีเนี่ย ด่านมันจะเปลี่ยนละ แต่ผมอยากจะขี้โม้ อ่า max risk ของด่านสิบแค่นั้นแหละฮะ ไม่มีอะไรหรอก มา เอ้ย ยี่สิบเอ็ด โอ้ เอาจริงๆยากนะ แต่พอเราถ้าเรารู้หลักจริงๆแล้วอ่ะ เราจะเล่นมากกว่านี้ได้ เฮ้ย เปลี่ยนยัง อ๋อ ยัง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 จัดไปฮะ อ่า มีอะไรบ้าง โอ้ เพลงมันดังจังวะ เพลงดังวะ เพลงเหมือนเพลงเปิดอนิเมะ คลิปนี้มันจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย อ่ะ ก็จะมีใช้สมาชิกได้เจ็ดคน บ้าน บ้านเหลือหนึ่ง หนึ่ง เอช พี เหลือหนึ่ง อ่ะ อะไรเงี้ย ภูเขาไฟ บางช่องโดนปิด ภูเขาไฟแรงขึ้นอีกสองร้อยหน่วย ศัตรูทุกตัว เอช พี เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คอร์สของ sniper กับการ์ดสามเพิ่มขึ้นสามเท่า และเวลาลงซ้ำ redeploy จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปอมเปอี ปอมเปอีคือบอส บอส อ่า หนอนภูเขาไฟนะ บอส อะไรนะ ออริเนียมสลักอ่ะ เออ ความเสียหายเผาแรงขึ้นและนานขึ้น สองเท่า พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันเพิ่ม หนึ่งพัน กันเวทอีก สี่สิบ แข็งโคตรโคตร แล้วกาดกับไอ้นี่ก็ใช้ไม่ได้ด้วย เออ เอ่อ แล้วก็ปอมเปอีเพิ่มเลือด เพิ่ม damage ระเบิดรอบตัว แล้วถ้าระเบิดรอบตัว cooldown ลดลงอีกครึ่งหนึ่ง ก็เล่นผ่านไปแล้วนะครับ key ที่สำคัญเลยเนี่ย เอ้ย มันไม่ใช่ทีมนี้นี่หว่า ผมก็ลืมแล้วมันเป็นยังไงวะ เอ่อ ชิบหายลืม ลืมจริงนะเนี่ย อ่า ไนติงเกล ไนติงเกล นะไนติงเกลเพราะว่าปอมเปอีเป็นเวท
あなたの命令
เราก็ต้องเอาใช้ไนติงเกลที่
何があっても従いましょう。
มีความสามารถในการกันเวท นะมาช่วยไว้ ซาเลียนี่จำไม่ได้ว่าได้ใช้หรือเปล่า อีกคนก็เป็นอากาศเนี่ยใช้ไม่ได้แน่ๆละ แต่อีกคนผมจะเอาเซอร์เทอร์มา
私が必要か？
เอ่อจะเราจำเป็นต้องใช้เมอร์เทิลกับแบ็กไป แล้วก็ต้องหาตัวมาชนบอส ตัวที่ชนบอสก็คือตัวนี้ ปึ๊บ เธอคือ U Next Step นั่นเอง แล้วก็เอา skill สองมา stun สิบเจ็ดวิ stun ตัวที่สู้อยู่ สิบเจ็ด วิ นานที่สุดในเกม
狩りの時間よ。
ว้าว เอ่อ เฉิน สามสิบเอ็ด คูณสามเท่าไหร่ฮะ เก้าสิบสาม นะครับ <laughs> แต่โชคยังดี เรามีแมวพุง หรือชวาสนั่นเอง จริงๆเฉินมัน โอ้ อยากใช้เหมือนกันนะ มีรถก่ออ่ะ จริงๆเอสน่าสนใจมาก แต่ผมกลัวจะยิงไม่เข้า เพราะว่าถ้ายิงตัวที่ติดสตันมันจะแรงขึ้น สองร้อยห้าสิบเนี่ย แต่แต่ถ้าเราเจอเกาะแบบนั้นไปผมว่า น่าจะสายหัวเหมือนกัน ผมจำไม่ได้แล้วว่าเล่นแบบไหน
任務
เพราะว่าเออผมเล่นในแท็บเล็ต
わかりました。
แท็บเล็ตง่อยๆ แล้วก็ เออเวลาเราสลับกับเอ่อแท็บเล็ตกับ พี ซี มันคนละอันกันใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ขยับนิดนึง ส่วน ตอนแรกอะซาเลียเนี่ยจะมีไว้เพื่อค้ำ เพื่อค้ำ เอ่อ ยูเน็กเต็ด ในกรณีที่ไนติงเกลฮิวไม่ทัน ผมจำไม่ได้ละว่าผมเอาใครไปค้ำ อ๋อ แคล แคลทิซิตเดี๋ยวละ
皆の行動に気を配っておく。
ไอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าแคล ถ้าแคลไปค้ำ ถ้าแคลไปค้ำแล้วใครมันจะ ใครมันจะดูแล เลนล่างวะ ก็ต้องเอาเซอร์เทอร์ออก เออ ใช่ เออ จำไม่ได้หรอทุกคน อ๋อ อ๋อ นี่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 
わかりました。
เออไฟเหมือนกัน อ่า อย่างนี้แหละ มา เลือกตัว ห้านาทีแล้ว พี่มาทำคลิปตอนนี้จะได้ประโยชน์ประยาอะไรฮะ ขอโทษด้วยนะคะ
先輩、私たちのことは気にせず、全体の指揮に専念してください。
จัดมา รอภูเขาไฟระเบิดก่อนนะ วูบอุ้ม วาง
ビクトリアのバグパイ思考を明晰にするは戦術。
อันนี้ ทำไงวะ
思考を明晰にするは戦術。
อันนี้วางแคลป๊อกก่อน
モンスター、
แทงแทงเสร็จขายแล้วก็รีบวาง
私に続け。
โอเคผ่าน แองจี้เรารับศึกหนักละ ไม่ใช่เมอร์แองจี้ เมอร์เทิลนะครับ เฮ้ย มันกำลังจะระเบิด เบิด ตูม เมอร์เทิลสามห้าตีแรงอยู่นะ
わあ、悲しいところだった。
สองที สองทีหนอนแตก
気をつけて行動し、火事には気をつけてください。みんな、
เอาหันหลัง อ่า หันหลังยิง
こっち来て。
ระยะครอบคลุมกว่า แล้วก็จัดนี้ไป
ここが戦場。
ตูม ก็ไม่ได้แรงมาก
状況は
อ่า เลือกเป็น skill สามมาเพราะว่าบอสแข็งมาก เคยเร่ง
これでどうです？
ตอนแรกจะใช้เบลสใช่ไหม การ์ดคูณสามก็นั่นแหละฮะ ชาติหนึ่ง อ่า วินี้ก็จะเต็มละ ผมจะลงตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย ถูกละ ถูกละ แต่ผมจำไม่ได้ว่าบอสมันยิงไกลแค่ไหน เพราะว่าทีแรก ทีแรกอ่ะ เราจะเอาชวาร์วางไว้ตรงนี้หันซ้ายใช่ไหมแม่งไม่ได้
火事には気をつけてください。うわ、みんな、こっち来て。状況は
อ่า ใช้บ้างอะไรบ้าง มาแล้ว ยิง
少し暑いかもしれませんよ。
มันจะมีตัว อันเนี้ย เออเกตอะไรเนี่ย มา
うん、本気でいくよ。
เดี๋ยวสโลว์ก่อน ถึงเปล่าวะ
これでどうです？
ถึงอยู่ แต่ไม่รู้ว่าบอสมันยิงเราถึงไหม
悪くない位置取りです。飛べ。
อ่ะ กดเลย
状況は
โอ้ จะตายแล้ว จะตายแล้ว
温度安定しています。いつでも行け。どんな獲物相手でも全力で行く。見えています。
โอเคสตัน ยิง สามพัน สามพัน
進め。思考を明晰にするは戦術。
จริงๆเอ่อ แบกไฟเนี่ย เก็บไว้วางข้างหลังได้ เผื่อไอ้ตัวนี้หลุดนะครับ
わあ、リンゴちゃん、今日もよろしくね。
ยิง นั่นไงนั่นไง
思考を明晰にするは戦術。
บึ้งโอเค เฮ้ย ทำไมค้ำไม่ได้วะ
状況は
เฮ้ย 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 โอ้ เสียว เสียว เสียว
温度安定しています。
อ่ะ มันจะได้แชร์หลายเป้าหมายหน่อย ถ้าเกิดว่ามันลงมาตรงนี้ เราก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ อ่า โอเค เหลือแต่บอลละ เร็วเข้า เร็วเข้า อันนี้ก็กดไป
みんな、こっち来て。
stun สิบเจ็ดวิ
生命の救済修練は慈しみ。この程度の
ยาวไปวัยรุ่น ไอจังหวะเนี้ยเรา ไอจังหวะเนี้ยเราขาย เราขาย monster แล้วรีบเอามาช่วยตรงนี้ก็ได้นะ เย้ย เรียบร้อย แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆมีวิธีดีกว่านี้แน่นอน เช่นแบบเอาใครไปค้ำดีอะไรอย่างเงี้ยหรือ
どうして戦いは終わらないんでしょう。
ลดเกราะด้วย supporter แล้วอัด damage อะไรอย่างงี้ เรียบร้อยนะครับผม ถ้าถ้าเอาง่ายๆใช่ไหมปลดอันนี้ออก ปลดอันนี้ออก เฮ้ย ไม่ดิ อันนี้ได้ แต่แต่บอสห้ามอึด แต่เราต้องเช็ดเล่นอะไรนะ เราต้องเล่นอะไรวะ บวกสองเหรอ Constitution Eruption Eruption วะ อ๋อ Eruption โอ้ ยิงไกลๆก็ได้ Eruption เนี่ย Internal ระเบิดจากภายใน แข็ง แข็งอยู่ดี อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้แข็งเหมือนกัน พันเดฟสี่สิบเลส อันนี้บวกแต่ เอช พี เออ ก็ไม่แข็งมาก Vicious Flame Vicious Flame วะ Vicious เพราะเออไอคำเขียน Vicious นี่ เนี่ยปึ๊บ เอาเนี่ยอย่างนี้ก็ได้อะ เนี่ยแค่นี้ก็ได้ โหพอมีการ์ดนี่สบาย ประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้า เจอกันอ่าอีกสิบวินาที เจอกัน daily ของคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูแลสุขภาพด้วย ไปละ สวัสดีครับ